ถึงตัวจะเล็กแค่นี้แต่มีความจุถึง 20 ลิตรนะคะ มาดูกันว่าใส่อะไรได้บ้าง จานเล็ก สบาย จานใหญ่ มาดูกันว่าจะใส่ได้เปล่า โห เหลือๆเลย ปิดให้ดู หม้อชาบูใหญ่ขนาดนี้คิดว่าจะใส่ได้ปะ มาลองดู โอ้โห ใส่ได้ยันหม้อชาบูขนาดนี้สบายใจละ กระทะใบใหญ่จะใส่ได้ไหม มาดูกันเลย ว้าวมาก ใส่ได้เฉยเลยอะ จิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้หาซื้อได้ที่โลตัสนะคะ